สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนามสุดปลื้ม หลังแพ้ญี่ปุ่นไป 1-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ 2022 โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลเวียดนามได้โพสต์เอาไว้ว่า ถึงแม้ว่าจะสู้ได้อย่างสูสี แต่เวียดนามก็ไม่สามารถสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับทีมไฮคลาสอย่างญี่ปุ่นได้ เวียดนาม 1-3 ญี่ปุ่น 24-26 21-25 25-23 และ 16-25 ในรอบรองชนะเลิศ ทั้งทีมเวียดนามและญี่ปุ่น เล่นกันได้อย่างดุเดือด ทีมเวียดนามของพวกเราต้องการโชคอีกเพียงแค่เล็กน้อย ก็จะสามารถเอาชนะในเซตแรกได้แล้ว ในเซตที่ 2 นักกีฬาของพวกเราเริ่มมีปัญหาสภาพจิตใจ และสาวๆของพวกเราก็พยายามรักษาแต้มเอาไว้ แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่เวียดนามจะตามตีเสมอ เมื่อไม่มีอะไรจะเสีย สถานการณ์ของเวียดนามคล้ายกับเซตที่ 1 แต่มันแตกต่างออกไป ทั้งสองทีมต่างก็ดื้อดึง ไม่มีใครยอมใคร แต่สุดท้ายเวียดนามก็เป็นฝ่ายชนะ เป็นชัยชนะที่น่าทึ่ง และสกอร์ของพวกเราตามมาเป็น 1-2 เซต สาวญี่ปุ่นเร่งเครื่องอย่างเต็มที่ในเซตที่ 4 เวียดนามของพวกเราไม่มีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ ถึงแม้ว่าจะเล่นได้อย่างยืดหยุ่นแล้วก็ตาม แล้วเจอกับทีมเวียดนามได้ใหม่ในนัดชิงเหรียญทองแดงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามสุดปลื้ม หลังแพ้ญี่ปุ่นไป 1-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ 2022 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เสียดายที่นักกีฬาของพวกเรายังไม่ครบเครื่องมากนัก แต่ถ้าหากพวกเขามีเกมรับที่ดี ในวงเล็บ แม้แต่โฟทีก็ยังอ่อนแอในด้านนี้ พวกเราก็คงจะสามารถเอาชนะญี่ปุ่นไปได้แล้ว ในแมตช์นี้ ทีมญี่ปุ่นเล่นกับพวกเราได้อย่างสูสี มุมมองท่านต่อมาครับ ถือว่าโอเคแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะสาวๆเหลืออีกเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น สู้ๆ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า พวกคุณเล่นได้ดี ถึงแม้ว่าจะแพ้ แต่ก็ภาคภูมิใจมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เป็นความจริงที่ว่า พวกเราเล่นดีกว่า แต่แพ้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ถ้าหากพวกเรานิ่งกว่านี้อีกสักหน่อย ก็คงจะตีเสมอเป็น 2-2 เซต และได้เล่นต่อในเซตที่ 5 ถือว่าเล่นดีแล้ว แต่น่าเสียดายที่ได้มาแค่ 1 เซต คอมเมนต์ท่านมาครับ ได้เซตจากญี่ปุ่นก็ถือว่าโอเคแล้ว เวียดนามจบในอันดับที่ 4 ก็ถือว่าสร้างประวัติศาสตร์ได้แล้ว ไม่มีหวังที่จะได้เหรียญรางวัล ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า สู้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ญี่ปุ่นยังเอาชนะไทยมาได้ 3-0 เซต เวียดนามจะได้เจอกับทีมชาติไทยอีกครั้ง ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เกมบล็อกและเกมรับดีมาก นอกจากนี้บอลแรกและบอล2ก็ดีเช่นกัน พวกเราแพ้ 1-3 เซตก็ถือว่าดีแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เอาชนะได้ 1 เซตก็ถือว่าดีกว่าทีมไทยแล้ว ทีมไทยไม่สามารถเอาชนะได้เลยแม้แต่เซตเดียว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า มีผู้เล่นบางคนฟอร์มไม่ค่อยดีนักในวันนี้ แต่ทุกคนก็พยายามอย่างเต็มที่ในการเจอกับทีมระดับโลกอย่างญี่ปุ่นแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ เวียดนามเก่งมาก เล่นได้สูสีกับญี่ปุ่นเลย น่าเสียดายในเซตที่ 1 ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถือว่าสู้ได้ดีแล้ว ขาดโชคนิดหน่อย น่าเสียดายในเซตที่ 1 มุมมองท่านต่อมาครับ ถือว่าดีแล้ว ถ้าหากพรุ่งนี้ พวกเราสามารถเอาชนะไทยได้ มันก็คงจะบ้าคลั่งมาก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พวกเขาตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นมาก แม้ว่าพวกเราจะโจมตีได้ดีแค่ไหนก็ตาม ถือว่าสนุกดีนะ แต่พวกเขาก็ยังคงมีคลาสกว่ามาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ วันนี้ทันทุยตบหลายครั้ง แต่ไม่เป็นคะแนนเลย บางทีก็ปล่อยไปเลย รูปแบบการเล่นมันดูไม่หลากหลาย เหมือนกับแมตช์ที่พบกับเกาหลีใต้ ตบบอลออกมากเกินไป จุดที่อ่อนแอที่สุดของทีมวอลเลย์บอลเวียดนาม ทั้งหญิงและชายก็คือ เมื่อคู่ต่อสู้โจมตี มักจะยอมจำนนต่ออุปสรรคเพียงแค่เล็กน้อย ดังนั้นจึงไม่ควรเน้นเกมรับในแดนหลังมากเกินไป อย่างไรก็ตาม วันนี้เวียดนามแพ้ญี่ปุ่น 1-3 เซต ในขณะที่เมื่อวานไทยแพ้ 0-3 เซต ในนัดชิงเหรียญทองแดง ถ้าหากแก้ไขจุดอ่อน ก็น่าจะสามารถเอาชนะไทยได้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า มันไม่สามารถนำไปเปรียบเทียบกับเกมที่ไทยพบกับญี่ปุ่นได้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะแพ้ 0-3 เซต แต่ทุกครั้งที่เสียแต้มหรือว่าได้แต้ม พวกเขาจะยิ้มแย้มเสมอ เป็นการยิ้มเพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นอกจากนี้จะทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นด้วย ส่วนทีมของพวกเราไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ใบหน้ามักจะดูยุ่งเหยิงและหม่นหมอง คอมเมนต์ท่านมาครับ เล่นได้ขนาดนี้ ถือว่าเซอร์ไพรส์มาก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามเก่งมากเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าหากเวียดนามต้องการเอาชนะญี่ปุ่น ต้องมีรูปแบบการเล่นที่ดุดันเหมือนกับญี่ปุ่น ถึงจะเอาชนะได้ เวียดนามยังรับบอลได้ไม่ดีนัก สปิริตของทีมญี่ปุ่น ถือว่ายอดเยี่ยมมาก มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมหญิงของเวียดนามเอาชนะมาได้1เซตก็ถือว่าดีแล้ว ระดับของเวียดนามยังไม่ดีเท่ากับญี่ปุ่นในทุกๆด้าน ทั้งการโจมตี การป้องกัน และการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในเกมที่พบกับทีมชาติไทยในวันพรุ่งนี้ เวียดนามมีโอกาสชนะต่ำกว่า 45% สาวๆเวียดนามได้โปรดพยายามอย่างเต็มที่นะ มุมมองท่านต่อมาครับ สุดยอดมาก เวียดนามก้าวหน้าไปอย่างมาก สมควรลงทุนในวอลเลย์บอลหญิงให้มากขึ้น เพื่อให้เป็นเหมือนกับประเทศไทย ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เจอกับไทยก็คงจะแพ้เหมือนเดิม พวกเราสู้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค ด้วยการลงทุนของสหพันธ์วอลเลย์บอลเพียงแค่นี้ ถือว่านักกีฬาของพวกเราทำผลงานได้ดีแล้ว และความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ เป็นเวลากี่ปีแล้ว ที่พวกเราไม่สามารถเข้าถึงชิงอันดับ 3-4 ได้ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว พรุ่งนี้ พวกเราจะต้องเอาชนะทีมไทยให้ได้นะสาวๆ ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page AVC Asian Volleyball Confederation ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามสุดปลื้ม หลังแพ้ญี่ปุ่นไป 1-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม 2022 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ